ถึงเวลาเปลี่ยนถ่ายเลือดใหม่ ของดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไป จับคู่บอลไทย EP ที่ 4 เชียงราย ยูไนเต็ด สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องบอลไทยที่ 1 ในใจ หลังจากช่วงที่ผ่านมาเรียกว่าเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายเลือดใหม่ที่แท้จริง หลังจากที่ต้องเสียพิธิวัฒน์และเอกนิษฐ์2กำลังสำคัญไป วันนี้ผมจะมาช่วยแนะนำเอง บอกได้เลยว่า 4 คนนี้ของดีสุดๆ แถมราคายังจับต้องได้อีกด้วย จับคู่บอลไทยเป็นการจับคู่นักบอลที่ผมคิดว่าเหมาะกับแต่ละทีม ไม่ได้มีการเจรจากันแต่อย่างใด เพียงแต่ผมคิดว่ามีวิธีการเล่นที่เหมาะกับแต่ละทีมเท่านั้น ไปเริ่มกันที่คนแรกนะครับ สิทธาบุญล้าในตำแหน่งมิดฟิลด์ หลังจากที่ดีลของฉัตรมงคลค่อยๆเงียบลงไปทุกที ดังนั้นควรหาอีก choice สำรองว่าถ้าหากในรายของฉัตรมงคลไม่มา จะเอาใครมาแทนดี ผมว่าชื่อของสิทธาบุญล้าก็เป็นอีกชื่อที่ไม่ขี้เหร่เลย เป็นมิดฟิลด์ตัวรับสมัยใหม่ การดักอ่านจังหวะเกมที่ทำให้เพื่อนเล่นง่ายคือจุดเด่นของเขา แถมการเชื่อมเกม เปลี่ยนจังหวะจากรับเป็นรุกก็ทำได้ดีไม่แพ้กัน ผมว่าถ้าหากเขาได้รับโอกาสลงเล่นอย่างต่อเนื่อง ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งมิดฟิลด์ดาวรุ่งที่น่าจับตามองเลย คนต่อมานะครับ ภานุพงษ์พลสา เป็นหนึ่งในนักเตะสารพัดประโยชน์ที่สามารถเล่นได้แทบทุกตำแหน่งในแผงแดนกลาง ทั้งวิงแบ็กซ้ายขวา มิดฟิลด์ตัวรุก รวมไปถึงปีกทั้งสองข้าง นอกจากนี้เขายังเป็นหนึ่งในดาวเตะคู่ใจของโค้ชนิชิโนะในนามทีมชาติไทยชุดใหญ่มาแล้ว ด้วยพื้นฐาน basic ที่ดี บวกกับสปีดต้นที่จัดจ้าน แต่น่าเสียดายที่ในฤดูกาลที่แล้ว เขาถูกอาการบาดเจ็บเล่นงาน แต่ตอนนี้เขากลับมาแล้ว แต่ก็ต้องเจอคู่แข่งในตำแหน่งเดียวกันทั้งเจ้าชายฟาอิก เกิกฤทธิ์ทวีการ สุขสันต์บุญตา อมาดูออตตาล่า ชานรงค์พรหมศรีแก้ว พิทักษ์พิมพ์แป้ หรือรวมไปถึงสุมัญญาปุริสายที่พร้อมแย่งตำแหน่งเขาอยู่ ด้วยฝีมือระดับนี้ถ้าจะต้องนั่งก็คงเสียดายแย่ ดังนั้นถ้าหากมาเชียงรายจริงก็น่าจะวินวินทั้งสองฝ่าย ดิวก็ได้โอกาสในการเรียกความมั่นใจกลับมา ส่วนเชียงรายก็ได้ของดีไปใช้ และก็เป็นตำแหน่งที่น่าจะตรงจุดด้วย ที่น่าจะเข้ามาเติมเต็มในการขาดหายไปของวสันต์ในตำแหน่งวิงแบ็คขวา หรือจะเป็นการปล่อยยืมตัวไปของหลวงพลาดอนพัฒนผล ก็สามารถขยับมาเล่นฝั่งซ้ายได้ด้วย คนที่ 3 นะครับ ณัฐวุฒิสมบัติโยธา จริงๆในส่วนของริมเส้น ผมก็แอบเสียดายในรายของสุชานนท์มาริซอนนะครับ อยู่กับทีมได้แป๊บเดียว ปัจจุบันก็ไปเป็นตัวหลักให้กับทางเชียงใหม่ FC แต่ไม่เป็นไรครับ อีกคนหนึ่งที่ผมจะมาแนะนำก็มีดีไม่แพ้กัน เขาคือคู่หูของโชติพัฒน์พุ่มแก้วเมื่อสมัยทั้งคู่ถูกปล่อยยืมไปเก็บเวลที่เชียงใหม่ ที่สำคัญยังสามารถเล่นได้แทบทุกตำแหน่งในแนวรุก ทั้งมิดฟิลด์ตัวปั้นเกม รวมไปถึงริมเส้นทั้งสองข้าง ด้วยอายุที่ใกล้เคียงกัน บวกกับฝีมือที่ไม่มีใครเป็นรองใคร ถ้าหากทั้งคู่ได้กลับมาร่วมงานกันอีกครั้ง ก็น่าจะมาเพิ่มมิติใหม่ในแนวรุกให้กับทีมได้เลย และคนสุดท้าย แพทริก กูสตาฟสันในตำแหน่งหน้าเป้า นับว่าเป็นกองหน้ารุ่นใหม่ที่น่าจับตามองของวงการฟุตบอลไทยในอนาคต ถึงแม้จะใช้โอกาสเปลืองไปหน่อย แต่บอกได้เลยว่าเข้ากับระบบเชียงรายสุดๆ ด้วยวิธีการเล่นที่คล้ายกับได้กองหน้าต่างชาติมา ที่ทั้งใหญ่ แข็ง และเก็บบอลได้ดี เหมือนได้บิลโรซิมาช่วงฟิตๆมาเลย ถึงแม้การจบสกอร์อาจจะยังสู้บิลไม่ได้ แต่ด้วยวิธีการเล่นที่ไม่ได้ต่างกันมากนัก น่าจะเป็นอีกตัวเลือกที่น่าสนใจ ในรายของแพทริก กุสตาฟสัน เขาเองถูกวางไว้ว่าเป็นกองหน้าตัวหลักของ BG ในอนาคต แต่ตอนนี้ยังไม่สามารถเบียดขึ้น BG ได้ จึงถูกส่งมาช่วยเชียงใหม่ก่อน ผมจึงคิดว่าดีลนี้ไม่ใช่เรื่องยากอะไรมาก ถ้าหากเชียงรายอยากได้จริงๆ ก็ไปขอยืมมาก็ได้ การเดินทางจากเชียงใหม่มาเชียงรายก็ไม่ได้ไกลกันมาก แถมนักเตะเองก็คงอยากพิสูจน์ตัวเองบนลีกสูงสุดด้วย และนี่ก็คือทั้งหมด 4 แข้งที่ผมได้พูดไป จะว่าไปตัวผู้เล่นของเชียงรายในปีนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้ปีก่อนๆเลย ถึงแม้อาจจะเปรียบเทียบกับ 2 ตัวหลักที่เสียไปไม่ได้ แต่โดยรวมก็ถือว่าไม่ขี้เหร่เลย โดยเฉพาะ 2 ชุดนี้ ชุดแรกนะครับ ในระบบ 352 ผู้รักษาประตูนะครับ สลับกันลงได้ระหว่างอภิรักษ์วรวงศ์และสลานนท์อนุอินทร์ที่ทั้งสองคนก็สลับกันลงเป็นประจำอยู่แล้ว ในส่วนของหลัง 3 นะครับ เซนเตอร์แบ็ก3คนผมว่าดิโอโก้หลุยแลนดิสน่าจะประจำการทางฝั่งซ้าย ส่วนวิกเตอร์คาโดโซก็คือตัวเซนเตอร์ตัวกลาง ขณะที่ฝั่งขวานะครับ ผมยังเชื่อใจชินภัทรลีออกมาก่อน โดยที่อีกชุดนะครับ ก็เป็นธนศักดิ์ศรีใสเบลลินี่ และสลาวุธอินแป้นนะครับ ที่พร้อมจะสอดแทรกได้เสมอ โดยที่ฝั่งวิงแบ็กทางขวานะครับ ถ้าหากโชติพัฒน์พุ่มแก้วกลับมาฟิตสมบูรณ์อีกครั้งนะครับ ผมว่าโชติพัฒน์ก็น่าจะยึดตำแหน่งนี้ไป โดยที่มีสิริมงคลจิตบรรจง และมนตรีพรหมสวัสดิ์นะครับ ที่สามารถสอดแทรกได้ในตำแหน่งวิงแบ็กขวา ส่วนฝั่งซ้ายนะครับน่าจะขยับภานุพงษ์พลสามาก็สามารถลงเล่นได้ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับ โดยที่มีสุริยาสิงห์มุ้ยและสนุการถิ่นจอมเป็นอีกคู่ที่สอดแทรกได้นะครับ ในส่วนของมิดฟิลด์3คนนะครับ ผมว่าน่าจะให้อติคุณมีทวมนะครับจับคู่กับทางสิทธาบุญลา ถึงแม้ทั้งคู่จะไม่สามารถทดแทนการขาดหายไปของพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลได้ แต่ก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดในตอนนี้นะครับ โดยที่มีจอนาตาแวซูล่า และ อธิบดีเอติรัตน์นะครับเป็นคู่สำรอง และอีกคู่หนึ่งนะครับก็มีอภิสรภูมิชาติและเศรษฐสิทธิ์สุวรรณเศรษฐ์นะครับก็สามารถสอดแทรกได้ โดยที่มิดฟิลด์ตัวรุกตัวเดียวนะครับก็น่าจะเป็นศิวกรเตียตระกูลนะครับโดยที่ณัฐวุฒิสมบัติโยธาก็น่าจะมาช่วยในตำแหน่งนี้ได้ และหน้าคู่2คนนะครับ น่าจะเป็นคิมจีมินกับโอลาวิโอนะครับยืนคู่กันโดยที่มีอัครวินสวัสดีและแพทริกกูสตาฟสันนะครับเป็นอีกคู่ที่น่าจะมาช่วยเติมเต็มได้ ส่วนระบบที่2ครับ ระบบ 3-4-3 นะครับ ในส่วนของผู้รักษาประตูและเซนเตอร์แบ็กน่าจะชุดเดิมเลยอภิรักษ์วรวงศ์และสรานนท์นะครับก็สลับกันลงเป็นประจำอยู่แล้ว ส่วนเซนเตอร์แบ็กนะครับก็ชุดเดิมดิโอโก้หลุยแลนดิส ทางฝั่งซ้ายชินภัทรลีออทางฝั่งขวาและวิกเตอร์คาโดโซนะครับเป็นจิ๊กซอว์ในตรงกลางขณะที่วิงแบ็กฝั่งซ้ายนะครับ น่าจะเป็นการ สลับกันระหว่างสุริยาสิงห์มุ้ยกับสนุการถิ่นจอมนะครับ แล้วแต่นัดเลยถ้านัดไหนต้องการเกมรับเป็นพิเศษนะครับก็ใช้สุริยาสิงห์มุ้ยแต่ถ้าหากต้องการเติมเกมรุกมันๆนะครับก็ต้องเป็นสนุการถิ่นจอม ขณะที่ฝั่งขวานะครับก็น่าจะเป็นการใช้ภานุพงษ์พลสามายืนในตำแหน่งนี้นะครับโดยที่มีมนตรีพรหมสวัสดิ์นะครับที่สามารถเล่นได้ ส่วนคู่กองกลางนะครับน่าจะเป็นการจับคู่กันระหว่างอติคุณมีท้วมกับศิวกรเตียตระกูลนะครับ โดยที่มีจอนาตาแวซูล่าเศรษฐสิทธิ์สุวรรณเศรษฐ์สิทธาบุระและอธิบดีเอติรัตน์นะครับที่รอคอยโอกาสส่วนริมเส้นทางฝั่งขวานะครับน่าจะเป็นการใช้ณัฐวุฒิสมบัติโยธามายืนในตำแหน่งนี้โดยที่มีสิริมงคลจิตบรรจงนะครับที่สามารถสอดแทรกได้ ส่วนทางฝั่งซ้ายนะครับน่าจะเป็นเฟลิเป้อมอรินนะครับและโชติพัฒน์พุ่มแก้วโดยที่น่าสลับกันลง4คนนะครับระหว่างคิมจีมินโอลาวิโอนะครับอัครวินสวัสดีหรือแพทริกกูสตาฟสันนะครับซึ่งทั้งหมดก็มีสไตล์การเล่นที่คนละแบบนะครับก็ต้องดูนะครับว่าในแต่ละนัดนะครับอยากใช้กองหน้าสไตล์ไหนก็สลับกันลงได้ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับ4คนที่ผมได้แนะนำไป เอาจริงพอมาจาก11ตัวจริงก็ดูดีเลยนะ แล้วเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับทีมชุดนี้ แล้วคิดว่าเชียงรายควรเสริมตำแหน่งไหนต่อ ส่วน EP หน้าอยากให้เป็นทีมไหนก็ลองมาบอกกันได้นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ และขอขอบคุณรูปภาพจากทุกสโมสร และ IG ของนักบอลแต่ละคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ